วันนี้ก็จะขอสัมภาษณ์นางสาวปิยพรปานทอง ซึ่งเมื่อก่อนนั้นตั้ง ให้เขาออมตั้งแต่เป็นเด็กตัวเล็กๆ ร่วมโครงการเด็กดีเศรษฐีน้อย ฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เขาจบม.3 แล้วอยากจะสัมภาษณ์ว่า เขาตั้งใจแล้วก็ ฝึกตัวเองยังไงในการออม แล้วก็ประสบผลสำเร็จได้ขนาดนี้ ซึ่งมีเงินก็ไม่น้อยเลย เดี๋ยวจะให้เจ้าตัวก็บอกว่าเหลือเงินเท่าไหร่ ในการออมครั้งนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยพร ปานทองค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการเด็กดีเศรษฐีน้อย ตั้งแต่ป.2 ป.3 ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้จบม.3 แล้วค่ะ ก็ได้ออมไปทั้งหมดก็ 22,477 ค่ะ ค่ะ
เป็นไง จะเอาเงินส่วนนี้ไปทำอะไรต่อ
เอาไปฝากต่อแล้วก็เอาไว้เรียนต่อด้วยค่ะ
อ๋อ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ นะ เพราะว่าเด็กตัวเล็กๆ ทุกวันนี้ก็ไปเรียนต่อที่ห้วยราชพิทยาคม ก็ถือว่าเป็นโครงการที่นำร่องให้เด็กนั้นรู้จักออม รู้จักประหยัด แล้วก็เขาทำได้จริงๆด้วย ขอให้ทุกคนโชคดี ก็หวังว่าวันข้างหน้า จะเห็น ความสำเร็จของทั้งสองคน ชื่อว่า น้อง
สุพิศราขอไอ
ไอซ์ สุพิศรานามสกุลอะไรคะ
ปีนาโตค่ะ
ปีนาโตนี่ก็จบแล้วตอนนี้สมบูรณ์แบบก็ ถือว่าเป็นตัวอย่างของเยาวชนที่ตั้งใจในการเข้าร่วมโครงการเด็กดีเศรษฐีน้อยณวัดโคกเหล็กตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์